ดีค่ะ พี่กุ้งกดสิวเองนะคะ วันนี้มาเจอกันนะคะ กับพี่กุ้งกดสิวอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ พี่กุ้งเจอสิวนี้ลูกเนี่ย ถ้าเรามองโดยทั่วไปนะลูกนะ มันจะเป็นเม็ดเนี่ยแบบนี้เลยนะคะ คือมองเนี่ยเห็นไหม มองแทบจะคือแบบเหมือนไม่ค่อยมีเท่าไหร่ แต่ก็มีนะคะ แต่ถ้าเราดึงขึ้นอย่างเงี้ยลูกเห็นไหม หนูเห็นไหมลูก อ่า นี่เลยนะคะ ทีเนี้ยแต่การกดนะคะ อาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะคะ พี่วิทำได้ไหมลูก ถ้า ถ้าเอามุมนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าน้องเสริมจมูกนะคะ พี่กุ้งจะต้องกดให้มันไม่ชนกับซิลิโคนนะลูก ก็เลยต้องดึงขึ้นนิดนึง แต่บอกน้องไว้แล้วว่า ถ้าเจ็บบอกพี่นะลูกนะ อืม อืม ที่เรากดมุมนี้นะลูกนะ เพราะว่าเราจะให้มันไม่ชนกับซิลิโคนนะคะ อืมนี่ลูกเห็นไหม พอออกนี่เรียบเลยนะคะ ทีนี้เราก็จะเอามุมนี้กันต่อ ของน้องมันจะชนขึ้นไปข้างบน ไหวไหมลูก ไหวอยู่นะ อันนี้สิวน้องผู้หญิงนะลูกนะ สิวผู้หญิงกับสิวผู้ชาย ลักษณะของเม็ดสิวมันจะต่างกันนะลูก ต่างกันก็คือความอวบอิ่ม กับความผอมเพรียว
ของสิว
ใช่ค่ะ <laughs> น้องยิ้มเลยนะคะ เพราะว่าคือผิวผู้ชายรูขุมขนของเขามันจะกว้างกว่าของผู้หญิงไงลูก เวลาหัวสิวมันก็จะเห็นเป็นเม็ดใหญ่ๆนะคะ แต่ถ้าเป็นของผู้หญิงนะคะ รูขุมขนของเขาจะเล็ก แต่ว่ารูขุมขนก็กว้างเหมือนกัน แต่ว่ามันจะเป็นรูเล็กๆนะคะ หัวออกก็เลยจะผอมๆเพรียวๆ บางคนชอบถามพี่กุ้งว่า สิวอุดตันพอเรากดออกแล้วมันหายเลยไหมคะพี่กุ้ง ในจุดที่เรากดอะลูกหายนะคะ แต่ถ้าถามพี่กุ้งว่าขึ้นใหม่ได้ไหมนะคะ พี่กุ้งก็ตอบตามความเป็นจริงค่ะลูก ขึ้นได้นะคะ การขึ้นใหม่ของสิวนะคะ อยู่ที่การดูแลของเรา ถ้าหนูดูแลเป็นนะคะ ดูแลโอเคนะคะ ผิวของเราก็ไม่สามารถเกิดขึ้นใหม่ได้นะคะ แต่ถามว่าขึ้นได้บ้างไหมได้บ้าง แต่น้อยกว่าเดิมค่ะลูก แต่ถ้าปล่อยให้ตามธรรมชาติอันนั้นก็คือไม่นะลูกนะ อืม เห็นไหม อันนี้คือที่เราเอาออกนะลูกนะ เห็นไหมคะ ที่พี่กุ้งให้ดูเป็นเม็ดเลี่ยมๆค่ะลูก หายไปเลยนะคะ หายไปหมดเลยนะคะ เห็นไหมคะ หลังจากที่เราเคลียร์สิวเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือหน้าผากนะลูก เคลียร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ลืมเลยคืออะไรคะ เช็ดทำความสะอาดผิวนะคะ ด้วยน้ำตบผักเอนไซม์พืชนะคะ เช็ดทำความสะอาดผิว ลดการอักเสบของผิวนะคะ แล้วก็ มาร์กอันนี้ก็คือพี่กุ้งจะมาร์กลดเชื้อสิวด้วยตัวละลายหัวสิวนะคะลูกจะช่วยลดเชื้อสิวลดการอักเสบของผิวนะคะมาร์กลดแดงของผิวด้วยอะโลเวราเจลเป็นว่านหางจระเข้ลดการแดงแห้งลอกของผิวค่ะ นะคะสุดท้ายเลยนะคะมาร์กล้างสารพิษผิวนะคะด้วยสารล้างสารเคมีสารตกค้างที่อยู่ใต้ผิวนะคะด้วยมาร์กสาหร่ายลดสิวเวอร์ชันพี่กุ้งกดสิวตัวนี้นะคะช่วยล้างสารพิษสารเคมีสร้างผิวลูกค้าให้แข็งแรงนะคะแล้วก็ลดการเกิดสิวใหม่พอกเป็นประจำหลังจากการกดสิวนะคะจะทำให้การอักเสบของผิวยุบและแห้งลงได้ไวนะคะแล้วเจอกันใหม่นะคะตรงนี้เลยนะคะฝากติดตามหน่อยพี่กุ้งไม่อยากให้เห็นหน้าน้องลูกอ่า ขอปิดไว้นิดนึงนะคะ อี พี สองนะคะ